สบายใจไหม ดูนิ้วเท้าเขาได้ ดูนิ้วเท้าเขาจะอ้าหมดเลย อ้ายบินด้วย
โอเค
ไม่เห็น
เลี้ยงนกง่ายๆสไตล์บ้าน SF ครับ
ได้เวลาอีกแล้ว ดูสิ ดูสิท้องยุบยัง ว้าวท้องยุบแล้วจะกินแล้วเห็นไหม มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาทางนี้ มาทางนี้ลูกทางนี้ลูก อันนี้ไงนี่ไงอ่ะ โอ้กินเก่งนะเนี่ยเห็นไหมครับ นี่มือที่ 4โอ้โหเบาๆ เห็นไหม นกตัวเล็กๆนี่เราใช้ dropper แบบนี้นะครับปากจะเล็กๆจะป้อนง่าย อิ่มยังโอ้ยยังไม่อิ่มยังไม่เอาอีก อิ่มไหมมา อีกเอาอีก ท้องเบิ่ม พอละมั้ง โอ้โหยังกินอีกยังกินอีก ยังกินได้ใช่ไหม โอ้โห กินเก่งซะด้วย ท้องใหญ่แล้วพอแล้ว โอเคมื้อนี้ ไปนอนต่อ มาแล้ว วันที่3มื้อที่1ของบุญรอด หิวแล้ว
ทางนี้ลูก
มาทางนี้ลูกมา หลังจากนอนมาเต็มอิ่มมาเร็วหิวแล้วหิวแล้ว
ดูโชคนะครับ
โอ้โหกิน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  เบาๆ
ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ7 โมงเช้า ท้องแฟบเลยเนาะ บุญรอดเก่ง เอาบุญรอดเก่งแก่อย่างนี้ลูกทางนี้ครับ
มานี่ลูกนี่ลูก ทางนี้ลูก ให้ดีให้ดีให้ดี
เราจะป้อนวันละกี่มื้อนะคะบุญรอดเนี่ย
ช่วงนี้ต้อง5 มื้อก่อน มื้อหนึ่งก็ห่างกันประมาณ 3.4 ชั่วโมง
แต่เราไม่ได้กำหนดใช่ไหมว่า กี่ซีซีเราดูว่ากระเพาะเขาเต็ม
เราดูว่า ใช่ แล้วเขาก็
เราปฏิเสธเอง
ถ้าอิ่มเขาจะสะบัดหน้าหนี
ที่เราไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นว่าต้องกี่ซีซี ดูกระเพาะเขาเป็นหลัก แต่ถ้าเขาอิ่มเขาก็หนีเอง อย่างเงี้ยเริ่มใหญ่แหละ
หมดไป2หลอดแล้ว กินเก่ง
นวดคอเลย
อีกไหมลูก
ไม่เอาละ นวด
ดูสิ โอ้เดี๋ยวลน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  จะถอยไปไหนลูก ถอยไปไหนลูกมางี้ กระเพาะโป่งแล้วเห็นไหม อันนี้นี่นี่นี่ โอเค โอ้โห ท้องป่องมาก
มาหนูโชว์หน่อยลูก
โชว์กล้องหน่อย ทีนึง
อืม
นี่ครับ มื้อที่3ของบุญรอด มื้อที่2เราไม่ได้ถ่ายนะครับ <laughs> เราไม่มีเวลา เรามาถ่ายกันมื้อที่3เลยดีกว่า นี่ลูก โอ้หิวแล้วหิวแล้ว ตอนนี้ประมาณ บ่ายสองครึ่ง มื้อที่2เราป้อนเมื่อตอน 10:30 นะครับ แต่ละมื้อห่างกันประมาณ4ชั่วโมง โอ้กินกินหิวหิวหิว หิวจัดหิวจัด ยิงดี หันทางนี้ลูก อิ่มไหม โอเค ตุย เห็นไหมครับ ตุยเลย ไปกลับไปนอนได้ มาแล้ว ค่อยๆ
มื้อแรกตอนเช้าตู่ก็จะหิว หิวหนักหิวหนัก พอกลางคืนเขานอนไปกี่ชั่วโมงอ่ะเมื่อคืนเราป้อนมื้อสุดท้ายกี่โมงอะพ่อ
5 ทุ่ม
5 ทุ่มวิ่งบ้างไป 7 ชั่วโมง ต้องจัดหนักบุญรอดบอก เขาโตขึ้นแล้วนะเขามีขนอ่อนขึ้นเยอะขึ้นแล้วที่หัวเขาอะ แต่ที่เห็นได้ชัดคือนิ้วแน่นอนเนาะ
ใช่
นิ้ววันแรกยังกำอยู่ตลอดเวลาเหมือนเบบีอะนี่เขาอ้านิ้วหมดแล้วนิ้วยาวแล้วน่ะ พัฒนาการของบุญรอด ตัวใหญ่ขึ้น นิ้วอ้าแล้ว ลืมตาเยอะขึ้น เนาะ วันแรกยังตาตีๆเหมือนอาหมวยอาตีอยู่เลย เออน่ารัก อะตึ
อิ่มไหม
หลอดอันนี้เราใช้กับ ลูกป้อนเล็กๆเพราะว่าหัวเขาแหลม
สอดปากง่ายๆ
สอดปากง่ายแต่ข้อควรระวังในการป้อนคือ อย่าให้ลมมันต้องให้อาหารมันจ่อตลอดเวลา เพราะถ้าเอาลมเข้าไปก็อันตรายกับลูกป้อน แต่บ้านเราไม่ถนัดไส้ไก่เนาะ
ไม่
ไม่ถนัดเลย
มันอ่อนไป
ดูมันอ่อนแล้วดูมัน
ไม่ถนัด
สบายใจไหม ดูนิ้วเท้าเขาได้ ดูนิ้วเท้าเขาจะอ้าหมดเลย อ้ายฟินด้วย
ฮึ
ไม่เห็นนะ เอาไปโชว์ตัวหน้ากล้องหน่อย
โชว์ตัวหน่อยกลมยัง อึบ
ดูดิ นี่ นิ้วอะไรเห็นไหม จะไปไหนอะลูก bye bye บุญรอด bye bye ไปนอนแล้วนะ
ไปนอนดีกว่า
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านเราด้วยนะคะ ขอบคุณครับ